เอาละครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง <laughs> วันนี้ผมก็จะมาลงดัน Brave นะ วันนี้ผมก็จะมีคอนเทนต์ในส่วนของ การ อ่า ในส่วนของการทำอาวุธ เพราะนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเปลี่ยนการฟาร์มละ คือผมไม่ได้ฟาร์มในตัวของ ในตัวของป่า Breath Breath of Wind นะนะ ก็คือไอในป่าพวก Wasteland อะไม่ได้ฟาร์มเพราะว่า ก็คือในส่วนนั้นเนี่ยมันมันมันยังไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น เพราะว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือเงินเพื่อที่จะเอามาพัฒนาตัว แล้วเราจะรีด damage ไปฟาร์มบอสนั่นเอง โอเค ในส่วนนี้เนี่ยผมก็ได้แอบไปทำตัวนี้มาแล้วครับ นี่ไปทำ crossbow โง่ๆมาแล้วก็ไทโง่ๆมา ถามว่าทำทำอ่าที่ทำเนี่ยก็คือจะทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะ ทำชุดแล้วก็อาวุธแล้วก็ของสวมใส่ไอ้พวกอะไรเนี่ยให้ให้กับตัวเด็กนะ ตัวเด็กก็คือตัวรองเนี่ยแหละ ซึ่งของที่ผมทำก็เดี๋ยวจะอธิบายเป็นชิ้นเลยแล้วกัน ที่คิดว่าจะทำเนี่ยก็จะเป็นตัวของอย่างแรกเลยคืออาวุธ อาวุธเนี่ยก็จะเป็นตัวของนี่ครับ Bow of Wind Chaser หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือธนูออกนั่นเอง ธนูออกนี่ก็ราคาแรงอยู่ สามสิบเจ็ด ล้าน ซึ่งธนูออกเนี่ยมันจะได้ damage ค่อนข้างเยอะนะ คือ damage pure ๆเนี่ย damage ที่ไม่ได้จากการ critical เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ เหมาะสำหรับอะไร เหมาะสำหรับตัวเด็กที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอัตราการ crit สูง คือรีด damage จาก critical ไม่ไม่ได้อะนะ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวนี้ไปนะครับ มันจะได้ damage ที่เยอะกว่าการที่เราทำธนูปู ที่เป็น damage ที่มาจาก critical นะ แล้วเอาไปใส่ให้ตัวเด็กที่ไม่มีอัตรา critical ที่สูงพออะไรแบบนี้ เพราะว่าตาม status แล้วเนี่ยมันต้องอัพ luck ค่อนข้างสูงถึงจะได้ crit สูงนะ ซึ่งตัวเด็กเนี่ยเน้น status เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นในช่วงต้นเกมก็คิดว่าจะใช้เป็นตัวของธนูออกเนี่ย จะรีดประสิทธิภาพได้สูงกว่า แล้วก็จะรีด damage เพื่อที่จะไปฟาร์มตัวที่เลเวลสูงๆได้ง่ายกว่า โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวของ off hand นะ off hand เนี่ยผมจะใช้ตัวของ New Bracelet ตัวนี้เนี่ยเป็น เป็นกำไลของ Boss Mistress นะ ซึ่ง Boss Mistress เนี่ย ก็เลเวลค่อนข้างสูง ไม่สูงหรอก ห้าสิบห้า ก็ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้มีเวลาไปล่าบอส ก็คิดว่าตัวนี้จะซื้อเอา สามจุดห้า ล้าน ก็ราคาก็แรงอยู่แต่ว่า ถ้าขายของที่ลกคลังเนี่ย พวกเศษนู่นนี่นั่นที่ได้จากตัวกล่องแจกต้นเกมอะนะ ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะได้อยู่ ก็คือน่าจะซื้อได้นะ ราคาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้น ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Armor Armor ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็น Dark Star Steel Cloth ซึ่ง Dark Star Steel Cloth เนี่ยมันมาจากอะไร มันมาจากตัว Ranger Cloth แล้วก็ตัว Tight นะ อัพขั้นจาก Tight มา Ranger Cloth แล้วก็ อัพจาก Ranger Cloth เนี่ย ไป เป็นส่วนของ นี่ครับ เป็นตัว Dark Star Cell Close ตัวนี้ ตัวนี้จะได้ damage เป็น Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ Refine มันก็จะบวก Attack ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งการบวก Attack เพียวๆเนี่ย มัน มัน มันจะได้ damage ที่ค่อนข้างสูงกว่าตัวของชุดนี้ ในกรณีที่เราไม่ได้มี cri ที่สูงนะ ตัวนี้มันจะได้ cri damage หลาย หลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เยอะ เยอะมาก ซึ่งในเมื่อตัวรองเราเนี่ยไม่ได้มี cri cri โอกาส critical ที่สูงขนาดนั้นก็ทำให้เออใช้เป็นตัวนี้ไปก่อน ซึ่งถามว่าตัวหลักใช้ได้ไหมของพวกนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ไม่ใช่ end game ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมก็จะโยนไว้ให้ตัวรองยาวๆเลย ที่ทำของตัวรองไว้เพื่อที่ให้ตัวรองเนี่ยฟาร์มในระดับที่สูงได้ พอฟาร์มในระดับที่สูงได้ก็เท่ากับว่าเราได้ stamina เพิ่มขึ้นมาวันละ สามร้อย สามร้อย นาที ก็เอามาฟาร์มนู่นนี่นั่น ตัวหลักก็จะได้ไปโฟกัสที่การฟาร์ม Wasteland เพื่อเอาพวกนาฬิกาทรายไปอัพเลเวลของตัว skill อีกขั้นหนึ่ง ส่วนของกาเมดเนี่ย ตัวนี้ผมจะใช้เป็น Ancient Cave นะ ที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้มันจะบวก Lux แล้วก็บวกพวก Crit Damage พวกนี้นะ จะบวก Crit Damage เน้น Crit Damage เป็นส่วนใหญ่อะตัวนี้เนี่ยจะบวกเป็น Ignore Def ซึ่ง Ignore Def เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องติด cri ก่อน เพื่อที่จะเพิ่ม Damage ในส่วนนั้น ก็ใช้เป็นตัวนี้ไปนะ ส่วนต่อมาก็คือ Food Gear Food Gear เนี่ยผมใช้เป็น Rune Boost บวก Attack สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัพขั้นสุดก็จะได้ Attack อีกเท่าไหร่นะ ก็ตามนั้นแหละ เออ ก็ได้ Attack เพิ่มขึ้นนะ ที่ไม่ใช้ตัวของตัวนี้นะ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันบวกอะไร ตัวนี้มันบวกเป็น Crit Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ Crit Damage อีกสอง เจ็ด แล้วก็บวกอีกสี่ เป็นเท่าไหร่ มันจะบวก Crit Damage อ่ะ เออ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ตัวรองก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ก็กรณีเดียวกันผมไม่ได้พูดซ้ำแล้วกันนะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็น Accessory เนี่ย ก็น่าจะใช้เป็น Luna Bruce ไปก่อนนะ ต้นเกม เพราะว่า Accessory อื่นเนี่ยมัน มันแพง <laughs> ตัวนี้เนี่ยมันบวกอะไรนะ บวก Attack ตัวนี้ แล้วก็ เอส พี Regen นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้มัน มันก็ เออ ที่จริงมันก็ใช้เป็น Fairy ก็ ก็ดีนะ Fairy หรือว่า End Game ใช้เป็นตัวบวก Auto Attack ซึ่ง Accessory เนี่ยผมว่ามันเป็นอันหลังๆเลย เป็นหลังๆเลยอะคงไม่ได้ใช้ในเร็วๆนี้หรอก ก็คิดว่าตัว Accessory เนี่ยคงไม่ได้โฟกัสมากนะ คือเน้นตัวนี้ก็หมดไปเป็นร้อยล้านแล้วอะ <laughs> ฉะนั้นก็ทำเรื่อยๆครับ เน้นไปที่อาวุธกับ Armor แล้วก็ Off Hand สามตัวนี้ก่อน มันบวก damage เยอะที่สุดที่เหลือนี่ก็ ค่อยทำแล้วก็ค่อยหาการ์ดมาใส่ ก็ตามนี้ครับในส่วนของเป้าหมายที่ผมจะทำนะ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างห่างไกลเลยทีเดียวเพราะว่า นี่แม่งเพิ่งทำตัวนี้ได้นะ ตัว crossbow ได้ยังไม่ได้อัพขั้นจนถึง mystery bow เลย ตัวของไทยนี่ทำได้ขีดเดียวเอง แล้วดูอัพมันใช้อัพเท่าไหร่ ล้านเจ็ดไอ้เหี้ยแล้วตัวนี้แม่ง open bid ด้วยนะ ตัวนี้คือไปประมูลกันเองนะ มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอะ และตัวนี้อย่างแพงเลย ตัว Royal Jelly อะคิดว่าคงจะไปฟาร์ม Royal Jelly ยาวๆในช่วงนี้ ก็ ถ้าทำถึงอัพขั้นเนี่ยใช้เท่าไหร่ ใช้ไปสี่ล้าน โหโคตรแพงเลย ก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยเก็บเล็กผสมน้อยนะ ตัวนี้เนี่ยเหลืออีกนิดเดียวแล้ว ใช้ตัวของ Orchid Voucher ตัวนี้ ก็ไม่แพงมาก สามแสนเฮ้ยซื้อได้นี่หว่า เฮ้ยทำได้นี่หว่าแต่โอเคเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ก็ทำตัวนี้ไปนะ Orchid Voucher ซื้อมา ซื้อมาเลยก็ได้มั้งโอเค เพราะว่า ผมมีในส่วนของเบลเบลแล้วอะ เบลอยู่ในตัวของคลังในในคลังอะเดี๋ยวค่อยเอามาแล้วกัน นี่ก็ปล่อยมันลงดันไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับวันนี้ก็มาอธิบายเรื่องเป้าหมายที่ผมจะทำแล้วกันนะ คงไม่ได้ทำเป็นคลิปยาวๆสักเท่าไหร่ เพราะว่า เนื่องจากไม่มีเวลานะ ก็ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ย ผมตอนนี้ผมติดค้างในส่วนของ Time Rift แล้วก็ส่วนของหอคอยร้อยชั้น กำลังหาวันที่จะเอามาทำคลิปอยู่นะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะ ทำคลิปไม่ได้เร็วที่สุดนะ วันนี้ก็อธิบายเรื่องของชุด แล้วก็ของสวมใส่ที่ผมตั้งใจจะทำก่อนแล้วกัน ส่วนในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันถัดๆไปเนี่ย คิดว่าจะ อธิบายในส่วนของตัว Time Rift แล้วก็ตัวของ เอ่อหอคอยร้อยชั้น ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ